มาดูข้อที่ยี่สิบหกพี่ครับคำถามแรกพี่ถามก่อนยี่สิบหกเกิดจากอะไรเอกภพสัมพัทธ์ทำไมลูก A กับ B เป็นอะไร เป็นส่วนหนึ่งของจำนวนจำนวนจำนวนอันนี้ปะ universe ปะแปลว่าทั้งหมดอะแปลว่าพี่รู้แล้ว
อืม
A กับ B อะจะต้องมีแค่สองวงแล้ว และเขาให้ A sec B อย่างแรกช้าๆเลย basically เลย เขาบอกว่าเลยนะสามสิบห้าปะถูกไหมพี่ใส่เหมือนเดิมเลย อันนี้อ่ะถ้าเขียนให้ถูกต้องต้องมี n ด้วย โอเคครับ มากกว่าเท่ากับหกสิบเอ็ดแสดงว่าพี่จิวเขียนเลยความหมายคืออะไรหกสิบเอ็ดขึ้นไปปะความหมายคือหกขึ้นไปปะและเขาถามว่า
ใช่
B มากที่สุดเป็นเท่าที่ไหร่มากที่สุดนะเขาถามว่า B max นะ พี่ถามว่า B max คือ question mark คำถามต่อมาพี่จิวอย่าเพิ่ง พี่จิวแกะอะไรต่อ เอาดูความหมายก่อน โจทย์ถามอะไร A complement intersect B complement คำถามของพี่พี่ถามก่อน แปลงก่อน แปลงเป็นไหม ถ้าเอาแบบโง่สุดหรือประหยัดแบบประหยัดเวลาสุดๆเลย แบบเด็กน้อยเลย อ่ะ A B สอนยังไง แรงเงาปะอ่ะ แรงเงาตรง อ่า A อยู่ไหน A อยู่ตรงนี้ปะตรงข้าม A อยู่ไหน ตรงข้าม A ขอบนอกปะ
อืม
แล้วก็ตรงนี้ปะสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาคือตรงนี้ปะคำถามต่อมาพี่ถามต่อลูก B B อยู่ไหน B อยู่ไหน B อยู่คือสีน้ำตาลถูกไหม ตรงข้าม B คืออะไร ขอบนอกปะโอเคครับ
อืมฮึ
อ่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาคืออะไร สีเขียวกับน้ำตาล ตรงไหนที่ทับกัน ขอบนอกปะ
ขอบนอก
ขอบนอก เพราะฉะนั้นพี่จิวได้แล้วขอบนอกคือตรงกลาง อ่ะ แปลว่าตอนนี้พี่ได้แล้วขอบนอกของพี่จิวคือเก้าแปลว่าพี่รู้แล้วไฟบังคับ งั้นพี่จิวขอหักออกก่อน ทั้งหมดมีกี่ร้อย มีกี่ชีวิต ร้อยชีวิต
หนึ่งร้อยชีวิต
งั้นแปลว่าพี่รู้แล้วสองพื้นที่นี้ต้องรวมกันเกิดจากเลยนะหนึ่งร้อยลบสามห้าลบเก้าปะ
ร้อยเอ็ด อืม
ลบให้หมดก่อนอ่ะเคลียร์ให้หมดก่อนช้าๆก่อน แปลว่าตรงนี้ได้เป็นเท่าไหร่ห้าสิบหกปะถูกไหมลองเช็คก่อนนะ
ใช่
เพราะว่ามันได้ลบสี่สี่อ่ะห้าหกนะคำถามต่อมาพี่จิวยัด A แม่งต้องบอกว่ามากกว่าเท่ากับหกสิบเอ็ดแปลว่าเขาถามอะไรนะมากสุดใช่ไหมค่อยๆไล่เลข ถ้าไล่ไม่เป็นช้าๆติต่างก่อนให้ A เป็นหกสิบเอ็ดถ้าสมมติ A เป็นหกสิบเอ็ดก่อน ตรงกลางไปแล้วสามสิบห้าตรงกลางไปแล้วสามสิบห้านะ แสดงว่าเหลืออีกเท่าไหร่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกถูกไหมยี่สิบหกนะ แปลว่าพี่ลบออกยี่สิบหกถูกไหม
อืม
แสดงว่าอันนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอเขียนอย่างนี้ก่อน พี่ขอเขียนอย่างนี้ก่อนนะ ลบยี่สิบหกเท่ากับอะไร แปลว่าพื้นที่ของ B คือตรงนี้คือสามสิบป่ะ แต่โจทย์ถามหา
ใช่
เอ็น บี ที่มากที่สุดใช่ไหม ถ้ามากที่สุดนะตอนนี้พี่จิวก็ต้อง B ตอบเท่าไหร่ ถ้า B ตรงนี้ก็ต้องเป็นสามสิบบวกสามสิบห้าบวกเอ่อสามสิบห้าบวกสามสิบได้หกสิบห้ามากสุดจริงหรือเปล่า
หกห้า
บางคนบอกไม่รู้อ่ะพี่ งั้นหนูลองใหม่ลูก หนูลองสมมุติใหม่อ่ะ ถ้าเอาแบบธรรมดานะ ค่อยๆไล่อีกอ่ะ ถ้าสมมุติพี่จิวบอกว่าลองเปลี่ยนเลขนะ ลองเปลี่ยนเลข เปลี่ยนใหม่ลูก เอาใหม่ เอาใหม่นะ ถัดมาพี่จิวได้ว่า เฮ้ย ก้อนเนี้ย ถ้าสมมุติพี่บอกว่า พี่เอาเป็นเลขเลยดี ถ้าสมมุติเอาเอาจะเอาเป็นเท่าไหร่ก็ได้นะ เขาบอกมากกว่าเท่ากับอันนี้ อ่ะ สมมุติพี่บอกว่า เอ็น เอ คือหนึ่งร้อยเลยได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ได้ไหม ถ้าหนึ่งร้อยไม่น่าจะยัดได้ เพราะว่าตรงนี้มันสองพื้นที่ต้องได้ห้าหกถูกไหมงั้นแปลว่าพี่ยัดแบบเต็มเต็มคาราเบลเลยนะ maximum คือห้าหกอันนี้ตามทันเนาะเพราะว่าเขาบอกว่ามากสุดตรงเนี้ยสองพื้นที่ต้องรวมกันได้ห้าหกถ้าตรงนี้ห้าหกพี่จิวได้ตรงนี้เป็นอะไร
ค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องเป็นศูนย์ปะ
อืมฮึ
ถูกปะ แต่อันเนี้ยเรารวมกันได้เท่าไหร่ไม่รู้ อ่า เพราะฉะนั้นพี่ได้ละ เอ็น บี ได้เท่าไหร่ ถ้าเสียเงินสามห้าปะ
สามห้า
แสดงว่ามันคือสามห้าบวกศูนย์ได้สามห้าใครมากสุดอ่ะ ก็ต้องตอบหกห้าจบหรือหนูจะลองไล่เลขอย่างนี้ก่อนก็ได้ ลองไล่เป็นสามสิบดูอะไรอย่างนี้ก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้พี่จิวตอบหกห้าไม่มีอะไรเลยลูก แต่โดนคำว่ามากที่สุดน้อยที่สุด หนูลองสมมุติกรณีลองไล่เลขดูก่อนก็ได้ โดยแทนเป็นให้เป็นมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้กับน้อยที่สุดลองดูก่อนก็ได้ หรือพี่จิวลองช่วยอีกทีหนึ่งนะ พี่สมมติพี่เปลี่ยนใหม่นะ บางคนยังแทนไม่คล่อง อ่ะ พี่ขอเอาเป็นสามสิบแล้วกัน ถ้าพี่จิวได้ตรงนี้เป็นอะไรนะ อ่ะ ถ้าตรงนี้เป็น อ่า ถ้าสมมติพี่เอาเลขนะ ทั้งหมดเป็นตรงนี้เป็นสามสิบแล้วกัน อ่ะ พี่สมมุติเองนะ แบบซุยๆเลย ลบสามสิบออก แปลว่าเหลือเท่าไหร่ยี่สิบหกปะ
ยี่สิบหก
แสดงว่า B ตรงนี้ต้องเป็นยี่สิบหกถูกไหม ถ้ายี่สิบหกแปลว่าตรงนี้ได้เป็นอะไร สามห้าบวกยี่สิบหกปะ ได้เป็นเท่าไหร่ หกเอ็ดปะ
หกเอ็ด
ซึ่งก็น้อยกว่า เขาถามมากที่สุดเป็นไปได้ ก็ฉันตอบหกห้าครับ